รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่
คุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจ้าจ๋ากับพวกเราค่ะ ในสมาคมเมียจ๋า
นี่มาพร้อมกันเลยทุกคนโชว์หน่อย
ค่ะ
นี่
ค่ะ
วันนี้เรามาพร้อมกับสายข้อมือคืนความสุขรักกันไว้เถิด
ต้องค่ะ
โดยมูลนิธิ King Power ค่ะ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์สร้างความปรองดองของคนไทยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเมียจ๋าคนอื่นๆเนี่ยเขาอยากจะมีไว้ใส่บ้างต้องทำไงคะเมียไม้เรือย
ง่ายมาก ๆ ค่ะ เพียงแค่ร่วมบริจาคเงิน สิบ บาทเนี่ยนะคะ ก็จะได้รับสายข้อมือคืนความสุขรักกันไว้เถิดนะคะ เป็นที่ระลึกหนึ่งเส้นแล้ว
ค่ะ รายได้จากการบริจาคทั้งหมดนะคะ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ มอบให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ หรือคสชนะคะ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมคืนความสุขนั่นเองค่ะ
สามารถบริจาคได้ที่ไหนบ้างคะ
ที่ King Power Downtown Complex นะคะ สาขารางน้ำศรีวารีและก็พัทยาค่ะ
นี่หรือว่าจะบริจาคที่ธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ
สาขาที่ร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ก็หรืออีกที่หนึ่งก็คือเป็นจุดกิจกรรมคืนความสุขของคณะรักษาความสงบแห่งชาติทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถร่วมบริจาคได้ค่ะ เพื่อประเทศชาติที่เรารักนะคะ
ค่ะ
สอบถามเพิ่มเติมได้เหมือนกันค่ะ ที่เบอร์นี้เลย หนึ่งหกสามหนึ่ง ค่ะ
อ่ะเราพูดถึงกันเรื่องคืนความสุขไปละ ถึงเวลามาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็ประเด็นที่เรียกว่าเป็นภัยใกล้ตัวของสาวๆเลย ล่าสุดนะคะ มีข่าวคราวเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อน ตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กไฮโซสาวท่านหนึ่งค่ะ ประสบอุบัติเหตุถูกวิ่งราวกระเป๋า แล้วนางเนี่ยก็ต่อสู้กับคนร้ายนะ จนได้กระเป๋าคืนมา
น่ารักมากเลย
ข่าวข่าวนี้อ่านเหมือนกันพูดเลยว่าน่ากลัวนะ
น่ากลัวมาก
หวาดเสียวมากด้วยนะคะคือไม่ใช่ว่าเธอไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
ใช่
ค่ะ
เธอได้รับบาดเจ็บกับการต่อสู้อันนั้นเหมือนกัน
เลือดออกด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็มาถามนิดนึงว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับเรา เราจะทำยังไง พูดเลยว่า ไม่สู้ค่ะ
โอ้ยเราก็ต้อง
ปล่อยให้เขาแย่งกระเป๋าไป
คือคือเอกคิดว่ามันของนอกกายเพราะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะสู้นะ แต่ว่าตอนนี้มีลูกแล้วจะต้องคิดว่าเราจะต้องรักษาชีพเอาไว้
มีไม้เลื้อยอ่ะมีไม้เลื้อยเอาไหม
จริง ๆ ไม่กล้าเคยเคยเจอเหมือนกัน เคยเจอคนแบบว่าเหมือนเหมือนแบบมาเหมือนจะทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนไม่ได้อะไรไปเพราะเราอ่ะเห็นทันแต่ว่าพอเราเห็นสภาพเขาเรากลัวมากเลยค่ะ เราไม่ได้เสียดายของนะกลัวเขาจะฆ่าเราตายมากกว่า เพราะว่าคือเขาแบบเหมือนเป็นโจรที่แบบเหมือนติดยาเสพติดอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วเขาจะควบคุมอารมณ์อะไรก็ไม่ค่อยอยู่น่ากลัวมากขนลุก
โอ้อันนี้อันนี้ไม่ไหวนะต้องเอาตัวเองปลอดภัยไว้ก่อนถ้าเป็นเมียตลาดล่ะ
ก็ไม่สู้เหมือนกันแต่หนิงเคยเห็นเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้คือคนอื่นโดน แล้วเราอะอยู่แถวๆนั้นหนิงก็จะใช้อาศัยเสียงอันทรงพลังของตัวเองช่วยตะโกนขึ้นมา
จริงๆแกไม่สู้กับคนร้ายเหรอ
ไม่สู้พี่ถ้ากรณีอย่างนี้หนูรักษาชีวิตมากกว่าหนู
เก่งตั้งกับผัว
โอ้ยไม อันนี้หนูไม่ไม่กล้าจริงๆหนูรักษาชีวิตหนูดีกว่า และถ้าสมมุติเป็นหนูนะ หนูก็จะใช้วิธีพอมันไปแล้วหนูต้องตะโกนดังๆอ่ะเพื่อให้คนรอบข้างแบบว่าใครพอจะ
ช็อกเพราะว่านางช็อกอยู่นางเลยตะโกน
ถ้าเป็นพี่หนุ่มแหม่ม
อ่ะ เมียฝรั่ง
จะทำอะไรกับฉันได้ รถฉันมันยังขับจากบ้านฉันไปเลยจะไปสู้อะไรมันได้
เมื่อไหร่จะลืมเรื่องรถ
โอ้มันก็ต้องรักชีวิตแหละใช่ป่ะแล้วแล้วเมียตลก
ตลกล่ะ
เอาคุณหนูก็จะบอกระวังกระเป๋าฮะซึ่งในนั้นมีเงินไม่กี่ร้อยกับตัวกูมึงเอาไหน
เป็นตลกพอเอาจริงๆพวกเราไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ใช่ตอนนี้พวกเรายังมีเวลาคิดไงว่าจะทำยังไงแต่วินาทีที่เกิดเรื่องจริงๆนะคะคนที่เจอเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ถึงแบบว่าไม่ทิ้งของไปแล้วทำไมไม่เอาตัวเองให้รอดก่อน
เจ้าของเรื่องจะคุยกับเราแน่นอนในช่วงหน้ากับสมาคมเมียจ๋าครู่เดียว
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่